สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะ จะนำเอาเรื่องราวข่าวมานำเสนอ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศ จิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก <coughs> ผมและก็คุณรัชตะสมรธินกร บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์ก นะครับ เจ้าของรายการแซบนิวและเป็นผู้ดำเนินรายการนะฮะ ทางสถานีโทรทัศน์ ทีวี ยี่สิบสี่ สถานีของประชาชน ของพี่น้องเสื้อแดงนะและของรัฐบาล นะครับ ได้มีการสัมภาษณ์ผมนะฮะออกอากาศเกี่ยวกับเรื่องของ อาการสู้รบในเมียนมา และวิธีการที่เราจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ไปติดอยู่ในเล้าไก่ นะครับ อนอกจากนี้ เรายังได้มีการเสนอแนะไปยังรัฐบาล เกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าระวัง และจับตาดู ในกรณีที่ จะมีปัญหาการสู้รบที่จะขยายมากขึ้น ซึ่งคาดว่าการสู้รบในครั้งนี้เนี่ยนะ ทางรัฐบาล รัฐบาลทหารพม่าเองจะเกิดการเพลี่ยงพล้ำ อาจจะเข้าโจมตีเมืองหลวง เนื่องจากว่า มีการสู้รบกระจายไปทุกพื้นที่ นะดังนั้นทางรัฐบาลไทย ทางเจ้าหน้าที่รัฐ นะทั้งหน่วยงานข่าวกรองฝ่ายทหารตำรวจ นะข้าราชการการปกครองอะไรก็ตามเนี่ยนะจะต้องมีการเตรียมพร้อม เพื่อที่จะคอยดูแลแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชาติพันธุ์ในประเทศไทย
เกี่ยวกับเรื่องราวของสถานการณ์ ที่เมืองโกกั้งนะหรือเมืองเล่ากายนะครับเขตปกครองพิเศษเราจะได้พูดคุยกันกับ ท่านนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่คุณธนาวุฒิสุขยิ่งประธาน มูลนิธิสกิดข่าวนะครับนักข่าวมืออาชีพอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องของการลงพื้นที่และก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบไม่ใช่คนนี้ฮะอีกคนหนึ่งนะครับ นะครับ คุณธนาวุฒิสุขยิ่งนะครับ นะครับเรา สายสดๆเลยนะครับสายสดๆเลยนะครับ นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราออกอากาศกันที่สถานีโทรทัศน์ยี่สิบสี่นะครับทีวีสถานีประชาชนนะครับเราพูดถึงเรื่องสถานการณ์ การให้ความช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่ติดอยู่ที่เมืองเล่ากายนะถึงแม้ว่าทางว้าเนี่ยมีความพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วเนี่ยก็ยังวันนี้ณชั่วโมงนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยสักคนหนึ่งนะเกิดอะไรขึ้นครับอยากให้คุณธนาวุฒินั้นช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าตอนนี้แนวทางการช่วยเหลือเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ อันนี้ทราบข่าวมาเหมือนกันนะฮะว่า ทาง ทหารไทยใหญ่ที่เมืองลานะโดยเจ้าใจลืมเนี่ย ได้นำมาแล้วแล้วก็ผ่านมาที่เชียงตุง
ครับ
แต่ถูกทางกองทัพภาคสามของเชียงตุงเนี่ยคือ ของทหารพม่า <coughs> ได้กักตัวไว้นะ ไม่สามารถที่จะมาส่งที่ท่าขี้เหล็กได้ เนื่องจากเขาบอกว่าคนเหล่านี้หลบหนีเข้าเมือง
อืม
แล้วก็ไปกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของร่วมกับขบวนการ คอลเซ็นเตอร์นะ
ครับ
ทีนี้การเข้าไปของคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ย จะเข้าไปทางสบหลวย ก็คือลงเรือที่ อำเภอเชียงแสนนะท่าเรือเชียงแสน
ครับ
แล้วก็ขึ้นเรือไป ไปขึ้นที่ท่าเรือสบหลวย เขตปกครองพิเศษสี่ของว้า ที่ เมืองลานะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปทางเล่าก่าย นะครับ
ครับ
ซึ่งก็คาดว่า ทั้งหมดเนี่ย น่าจะถูกส่งตัวไปที่เนปิดอร์
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าคำสั่งจากทาง ผู้นำของทหารพม่า นะครับโดยคุณมินอองไลน์ นะพลเอกมินอองไลน์เนี่ยได้สั่ง
ครับ
ให้นำไปที่เนปิดอร์เพื่อที่จะ ขึ้นศาลหรือดำเนินคดีนะครับ ทีนี้ ก็จะมีทางออกอยู่สามทางก็คือว่าหนึ่ง ไปเสร็จแล้วเนี่ยนะถูกดำเนินคดี นะครับก็ต้องติดคุก
ครับ
ตามที่กฎหมายของพม่าได้กำหนดไว้
ครับ
นะกับสอง นะก็ ถ้าเราไปติดต่อทางด้านการทูต ก็คงต้องมีการ เสียค่าปรับนะ ซึ่งตามข่าวที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยนะฮะรายหนึ่งก็
ครับ
ไม่น่าจะต่ำกว่าแสนบาทขึ้นไป
โอ้ครับ
นะครับ ครับถ้าสี่สิบกว่าคนก็สี่ล้านกว่า
ๆ ครับ อันนี้ใครจะเป็นผู้จ่ายครับ
นะกับทางออกที่สามก็คือ
ครับ
ไม่ติดคุกนะ ไม่เสีย เงินค่าปรับ แต่ก็ไปทำงานให้กับกองทัพพม่า
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าแนวทางที่สามนี่พูดได้เลยนะครับว่าตายหมด
อื
นะ
ม
นะครับที่ใช้คำรุนแรงอย่างนี้ไม่ใช่รุนแรงนะ
ครับ
คำว่าตายหมดก็คือว่า ทาง รัฐบาลพม่าณเวลานี้เองเนี่ย
ครับ
กำลังหาทางออกที่เริ่มจะเจอทางตัน
อืม
เนื่องจากว่าทางกลุ่มชาติพันธุ์ได้ รวมตัวกันเพื่อที่จะ อาจจะถล่มถึงเนปิดอร์นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้กำลังพลนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะฮะผมกับท่านก็คือท่านรัชตะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ได้ประสานกับชนกลุ่มน้อยหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย
ครับ
ถ้าณเวลานั้นเนี่ยนะฮะ รัฐบาลลงมาสนับสนุน คือการโจมตีทางเล้าไก่เนี่ยมันยังไม่รุนแรงยังไม่ได้ยึดเมืองใหญ่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าเสร็จแล้วเราประสานกับไทยใหญ่ นะแล้วไทยใหญ่เนี่ยเขาสามารถที่จะคุยกับทางมินอองไลน์ได้เนื่องจากว่า
ครับ
เขาได้มีสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการหยุดยิง นะครับ
ครับ
ซึ่งทางทางไทยใหญ่เองก็จะสามารถประสานกับทางกลุ่มไทยใหญ่ของเมืองลา
ครับ
ซึ่งมีเจ้าใจลืนเนี่ยนะเป็น ผู้บัญชาการใหญ่ นะซึ่งก็ประสานงานกับทางท่านพลเอกเจ้ายอดศึกนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง เจ้าใจลืนที่เมืองลาก็สามารถที่จะ ประสานกับทางผู้นำของปางซาง
ครับ
คือว้าได้นะครับเพราะเขาอยู่ติดกันแล้วก็มีการดูแลกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่ปรากฏว่า ตรงนี้เนี่ยนะ ได้ถูกปฏิเสธไป
ครับ
นะแล้วก็ไม่เดินตามขั้นตอน
อืม
พอมาถึงตอนนี้นะครับท่านครับ
ครับ
ปรากฏว่าความรุนแรง ในการสู้รบมันมากขึ้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นก็คงจะยากลำบากพอสมควร
อืม
นะ
เห็นบอกว่าทางรัฐบาล
อย่างเมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวใช่ไหมครับที่ว่า
เห็นบอกว่า คุณธนาวุฒิเห็นบอกว่าทางรัฐบาลไทยนั้น ส่งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ แล้วก็ท่านบิ๊กโจ๊กนั้นไปเจรจาที่กรุงนอปิดอแล้วก็ทางกองทัพอากาศนั้นก็ส่งเครื่องบินไปรับแต่
ครับ
มีแต่เครื่องบินนะฮะไม่มีคนนะฮะเห็นบอกว่าคนยัง
ครับ
มาไม่ถึงท่าขี้เหล็กเลยเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คนน่าจะถูกกักอยู่ที่เชียงตุงนะฮะ
ครับ
เพราะว่าที่เชียงตุงนี่มีกองทัพภาคที่สามของทหารพม่าอยู่
ครับ
ที่เขา เอาตัวไว้เพื่อที่จะส่งไปในปีดอครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ข่าวที่ได้รับแจ้งมาจากเชียงตุงก็แจ้งว่า อาจจะรอเครื่องจาก ในปีดอ เพื่อที่เพื่อที่จะมารับคนไทยทั้งหมดเนี่ยไปในปีดอเพื่อที่จะขึ้นศาลนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่ปล่อยตัวมาเพราะก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิด
ครับ
ครับ
อืมนั่นคือนั่นคือเอ่อสิ่งหนึ่งที่เราพยายามนะฮะพยายามจะช่วยเห็นบอกว่าความพยายามมีหลายครั้งนะฮะถึงแม้ว่าแลดูว่าสำเร็จเนี่ย
ครับ ใช่
เอ่อแต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจากอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นครับเห็นบอกว่าได้รับการช่วยเหลือจากทางกลุ่มว้านะซึ่งมีพื้นที่ติดกันกับเมืองโกเอ่อการเขตปกครองพิเศษโกกั้งนะครับที่เมืองเล่าก่ายเนี่ยแล้วท้ายสุดมันทำไมถึงเอ่อการช่วยเหลือถึงไม่สำเร็จฮะคุณธนาวุฒิฮะ
ครับ ครับ คือการช่วยเหลือที่ไม่สำเร็จต้องถามทางราชการเราแหละครับว่า
ครับ
ได้มีการประสานกับชนกลุ่มน้อยโดยตรงหรือไม่
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประสานกับทางทหารพม่าเพียงอย่างเดียว
อือฮึ
นะครับ เมื่อเราไม่ไปประสานทางนี้เนี่ย แน่นอนฮะการขนคนมาเนี่ยสามสี่สิบคนร้อยคนสองร้อยคนเนี่ยนะ
ครับ
มันมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างน้อยๆค่ารถค่าน้ำมันเนี่ยมันต้องมี
ครับ
นะสองอาหารการกินต้องมีนะครับ
ครับ
แล้วถ้าจะให้เขาขนมาอ่าส่งให้เรามาฟรีๆเลยเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ประสานกับเขาเลยเนี่ย
อืม
มันก็เปรียบเสมือนว่าเขาไปยุ่งกับเรื่องของเราถูกไหม
ครับ
เขาก็ไม่กล้ายุ่งเหมือนกันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเราก็จะไปโทษว่าเฮ้ยในกรณีที่เกิดเหตุการณ์อย่างเนี้ยน่าจะเป็นการกระทำของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เกรงเหมือนกัน
อืม อืม
นะที่เขาจะได้รับผลกระทบเพราะอย่างน้อยเขาก็ต้องอาศัยประเทศไทย
ครับอ๋อ
เพราะว่า
ครับ
ผู้นำหลายคนหลายท่านก็มารักษาตัวมาส่งลูกมาเรียนในประเทศไทยจำนวนไม่น้อย
ครับ
นะครับ
ณ ชั่วโมงนี้
นี่คือการผิดพลาดไงฮะว่า
ครับ
ทำไมเราไม่ประสานในหลายฝ่ายจริงอยู่นะเราเกรงใจทางพม่าในฐานะที่พม่าเป็นประเทศแต่พวกท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อย
ครับ ครับ
แต่ในพื้นที่ภูมิศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะมันต้องดูว่า
อืม
ในเขตไหนใครมีอิทธิพล
ครับ
มันต้องประสานควบคู่กันไป
ครับ
เราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของการเมืองภายใน
อืม
เราไม่ได้ยุ่งไปไปยุ่งเรื่องของการรบนะหรือว่าไปสนับสนุนใครแต่เราไปยุ่งเรื่องของการที่จะนำเอาคนไทย
ครับ ครับ
ที่ติดอยู่ข้างในออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องประสานหลายๆฝ่ายนะครับ
คือ ผมนับจากตัวเลขนะฮะ เห็นบอกว่ามีชุดแรกเนี่ยที่ทางการ เอ่อ ขอโทษ เอ่อ ทางว้าเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือมาเนี่ย สี่สิบเอ็ด คนนะครับ
ครับครับ
จากเมืองเล่ากาย คือช่วยออกมาได้ล่ะ แล้วก็ออกมาทางเส้นทางของทาง อ่า ทางว้า แล้วก็ส่งมอบนะฮะ
ครับ
ซึ่งเรามีภาพด้วยนะฮะ มีภาพส่งมอบให้กับ
ครับ
อ่า ทางการพม่า แต่ท้ายสุดเนี่ยทางการพม่าไม่ได้ส่งต่อ ไม่ได้ส่งต่อมาถึง
ใช่ครับ
อ่า ทางการไทย
ใช่ครับ
ซึ่งก็เลยทำให้ชุดนั้นเนี่ยท้ายสุดก็ตีกลับไปที่นอบิดอ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
นะฮะ แล้วชุดที่สอง
เพราะว่า
ชุดที่สองก็มีอีกหนึ่งชุดก็คือ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ก็ยังต้องการความช่วยเหลือนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ
ครับ
สองร้อยห้าสิบสี่ คน ก็บวกจากตัวเลขหลวมๆกลมๆเนี่ย
ครับ
มันกว่า ห้าร้อย เลยนะฮะท่าน
ใช่ครับนี่คือการทำงานที่ช้านะ
ครับ
เราไม่โทษรัฐบาลนะเดี๋ยวจะหาว่าเราไปโจมตี
ครับ ครับ
นะแต่แต่เราบอกว่าการทำงานช้าเกินไป เรายึดหลักการของราชการมากเกินไป
อืม
นะครับจะต้องรายงานหนึ่งสองสามสี่ในการตัดสินใจใดๆก็ตามที่มันช้าเนี่ย
ครับ
นะมันก็จะกลายเป็นปัญหานะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลทหารพม่าเองก็ก็หวั่นนะว่าคนไทยที่เข้าไปเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะทำงานที่ผิดกฎหมายอย่างเดียวหรือเข้าไปในฐานะอะไรเขาก็ต้องสอบนะครับ
อือฮึ ครับ อืม
สอบทีนี้การใช้เวลาสอบเนี่ยสมมุติว่าใช้เวลาสอบสักสิบวัน
ครับ
นะครับ แต่ภายในสิบวันนี้เกิดการโจมตีหนักขึ้นมาทั้งในเมืองหลวง
ครับ
แล้วก็เขตพื้นที่ใกล้เมืองหลวงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้ผมได้ทราบรายงานมาฮะ
นั่นก็
อ่า คุณธนาวุฒิครับ เอ่อพี่น้องหรือญาติของผู้ที่ติดอยู่ที่
ครับ
อ่า นอปิดอเนี่ยนะฮะ จากการช่วยเหลือของกลุ่มว้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ทางการทหารนั้นยังไม่ปล่อยตัวมาให้กับทางการไทยนะครับ ซึ่งทาง ทางการไทยเนี่ยก็พยายามที่จะ
ครับ
อ่า รับตัวและก็ส่งกลับมาสู่ปาตุภูมิ แต่ก็ยังไม่สามารถมาได้ เขาบอกว่าทางญาติพี่น้องของ อ่า ผู้ที่เอ่ออยู่ในความควบคุมของทางการพม่านั้นเนี่ยไปทำหนังสือนะไปเข้าพบ อ่า ท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยในวันนี้นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ำๆนี้คงจะมีภาพข่าวออกมา ท่านมองว่าการไปขอความช่วยเหลือกับทางการจีนนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มเป็นไปได้ไหมฮะคุณธนาวุฒิครับ
ครับ คือไปไป ขอความช่วยเหลือจากจีนนะฮะมันก็เป็นไปได้แต่ถามว่าเมื่อคนไปอยู่ที่เนปิดอร์หรือคนที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่จีนเนี่ย
ครับ ครับ
จีนเขาจะช่วยอย่างไร
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าจีนเองก็ต้องการตัวการสำคัญ ของขบวนการสีเทาเหมือนกัน
ครับ
นะซึ่งในขณะนี้เขาก็ยังไม่สามารถได้คนตัวคนเหล่านี้
ครับ
นะและถ้าทางการจีน เขาต้องการที่จะช่วยเหลือตั้งแต่ต้นนะถ้าไปทำงานโดยความบริสุทธิ์เนี่ย มันเกิดเหตุครั้งแรกนี่เขาช่วยแล้วเพราะมันอยู่ติดชายแดนจีน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะอย่างกับโกก้างเนี่ยจีนสั่งได้
ครับ
นะจีนสั่งได้เลยเพราะเขาประสานกับทาง กองกำลังของสหรัฐว้า
ครับ
กับทางโกก้างอยู่แล้วเพราะโกก้างโกก้างนี่ก็เป็นจีนอ
อืม ครับ
นะ ซึ่ง เป็น เขาเรียกว่าลูกหม้อเก่า
อืม
ที่เขาเรียกว่า จีนแดงจีนแดงอะนะฮะ
ครับ
นะครับเมื่อก่อนนี้เขาเป็นเป็น
เห็นบอก ครับ
เขาเรียกอะไรพม่าแดงอ่ะก็คือเป็นคอมมิวนิสต์นะ
ครับ ครับ ฮะฮะ
นะครับ
ก็เห็นบอกว่า จีนนั้นค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญนะฮะ เห็นบอกว่าไปมองไปไกลถึงขั้นว่า
ครับ
เอ๊ะ จีนนั้นให้การสนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ในการทำศึกในครั้งนี้หรือไม่นะฮะ นั่นคือคำถาม เพราะว่าแลดูแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้นะฮะที่เขาบอกว่าดีเดย์เนี่ย วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ไม่ใช่ฮะ พรุ่งนี้เนี่ยฮะ พรุ่งนี้วันที่ สิบแปด
ครับ
นะครับ เห็นบอกว่าเป็นวันดีเดย์ที่ทางชาติพันธุ์นั้นจับมือกันกว่า ห้าหก กลุ่มนะฮะ ในชุดแรกเป็นด่านหน้านะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการบุกถึงนอปิดอเลยทีเดียว
ครับ
ตอนนี้ก็เลยสร้างความปวดหัวให้กับท่านนายพลมินอ่องลายในฐานะผู้นำรัฐประหารพม่าในครั้งนี้ แนวโน้มเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ถ้ามันรุนแรงขนาดนั้น ตามที่เขาประกาศไว้นะครับ คนไทยจะเป็นไงบ้างครับ
ครับ ถ้ารุนแรงถึงขนาดนั้นเนี่ยคนไทยหมดโอกาสครับ
อืม
เพราะว่าทางอของไทยใหญ่ใต้อย่างกับเจ้ายอดศึกเอง
ครับ
หรือแม้แต่ไทยใหญ่เหนือเนี่ย
ครับ
ก็จำเป็นต้องเข้าร่วมกับกลุ่มขบวนการของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงแม้จะมีการลงสัญญาหยุดยิงกันไปแล้วนะสามารถคุยกับมินอองหลายได้แต่ณเวลานี้มินอองหลายไม่คุยกับกลุ่มใดเลยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มินอองหลายไม่คุยกับใครเลยเนื่องจากไม่ไว้วางใจ
ครับ
ดังนั้นกลุ่มของเจ้ายอดเองกลุ่มของทางเจ้าปางฟ้านะของ เอส เอส พี พี ไทยใหญ่เหนือเองเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องเข้าร่วมในการที่จะโจมตีพม่า
ครับ
หากไม่ร่วมนะหากไม่ร่วมถ้าเกิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นเขาชนะขึ้นมา
ครับ
นะฮะแน่นอนนะกลุ่มของ เอส เอส พี พี กับ อาร์ ซี เอส เอส เนี่ยก็จะต้องถูกโจมตี
ครับ
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นขบวนการเดียวกับของพม่าใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะร่วมเนี่ยมีสูงสูงมากนะ
ครับ
เมื่อกลุ่มขบวนการต่างๆเหล่านี้เข้าร่วมแล้วเนี่ยถามว่าถ้ากลุ่มพี่น้องคนไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มของชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์พันธุ์หนึ่งจะเป็นโกกั้งจะเป็นอารักันจะเป็นอาปะลองนะหรือเป็นว้าเป็นไทยใหญ่อะไรก็ตามเนี่ยถามว่าเราเอาออกมาได้ไหมได้
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าณเวลานี้อยู่ในความควบคุมของทางกองทัพพม่ายากครับ
ครับ
ยากที่เราจะช่วยเหลือนะ
ครับ เท่าที่ได้ข้อมูลมา
เพราะกองทัพพม่าเองก็ขาดกำลังนะ
ครับ
เมื่อขาดกำลังก็จะเอาคนไทยเหล่านี้เนี่ยเป็นกันชนมนุษย์
ครับ
และเป็นผู้ร่วมในการที่จะขนอาวุธนะเหมือนกับที่เคยจับนะจับกลุ่มของชาติพันธุ์เนี่ยนะไปเป็นผู้ขนเสบียงบ้างอะไรบ้างต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับ อืม นะฮะ
นี่คือนี่คืออันตราย
นั่น ครับ
ที่มันเกิดขึ้น
นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
นะฮะ
ใน
ครับ
ในวันนี้นะครับ มีพี่น้องคนไทยดูไลฟ์สดเราในตอนนี้ เยอะมากนะครับ พี่น้องคนไทยนะครับที่ดูผ่านทางทีวี
ครับ
ยี่สิบสี่ วันนี้เราจะได้เห็นถึงความตั้งใจ
ครับ
เห็นบอกว่าในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นเนี่ย ก็มีไมตรีจิตนะฮะ มีความพยายามที่จะช่วยเหลือคนไทย อย่างยิ่งยวดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นปรากฏการณ์ที่ดีในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจของกลุ่มชาติพันธุ์ก็ตามที แต่ในส่วนของรัฐบาลไทยนะฮะ ในวันนี้ยังไม่สามารถนำคนไทยออกมาได้นะฮะ พี่น้องครับ ยังไม่สามารถนำคนไทยออกมาได้นะครับ คุณธนาวุฒิครับ
ครับผม
ว่าณชั่วโมงนี้เนี่ย ถ้าพรุ่งนี้มีการโจมตีอย่างหนัก ซึ่งเขาประกาศแล้วนะครับ ในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาเรียกว่าไตพราดอนเนี่ยฮะจะมีการรวมกลุ่มกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตาโอนะตาอางนะคาชินนะรัฐฉานหรือจะเป็นว้าหรือจะเป็น
ครับ ครับ
อะไรนะ จะเป็นโกกั้งก็ตามทีนะเห็นเห็นบอกว่าบางกลุ่มเนี่ยเคยมีการไปทำสนธิสัญญาการหยุดยิงนะที่ผ่านมาก็ตามทีแต่ณวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนถูกต้องไหมครับแนวโน้มมีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่ากลุ่มชาติพันธุ์เกือบจะทั้งหมดหรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการรวมตัวกันรวมพลกันครั้งใหญ่เพื่อที่จะเข้าถล่มนอบิดออันนี้มีความเป็นไปได้ไหมครับ
ใช่ครับ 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 ครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก
ครับ
นะฮะ แล้วก็หวั่นว่ามันจะลามนะอันเนื่องมาจากว่า เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ทราบว่า ทางสายข่าวของรัฐบาลไทยเนี่ย
ครับ
ได้ทราบหรือไม่
ครับ
ว่าทางรัสเซียเองได้นำเอาเรือ ดำน้ำที่มีขีปนาวุธนะมีสมรรถภาพสูง
ครับ
เข้ามาอยู่ในอ่าวของ พม่าแล้ว
ครับ
นะฮะ ซึ่งทางจีนก็เตรียมเตรียมพื้นที่นะกองกำลังทางทิเบตที่ติดอยู่กับ พม่านะฮะ
ครับ
เต็มเต็มกำลังศึก
ครับ
เนื่องจากว่าณเวลานี้เนี่ยสายข่าวอีกสายหนึ่งก็คือว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะต้องระวัง
ครับ
เนื่องจากว่ามีขบวนการบางกลุ่ม แทรกอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน
อืม
ในการที่จะปลุกปั่นกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะปลุกปั่นแบบไหนอย่างไร
อืม
แต่ที่แน่ๆพยายามที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยนะ เกิด เกิดความขัดแย้งให้ได้
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าประเทศไทยเกิดความขัดแย้งปั๊บเนี่ยนะฮะทุกอย่างมันจะลามหมดเลย
อ๋อฮะฮะฮะ
นะ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเองตอนนี้นะฮะก็ขอฝากเนาะ
ครับ
ขอฝากว่า หนึ่ง ต้องเร่งตั้งคณะทำงาน
ครับ
เข้าถึงเข้าถึงกลุ่มแนวตะเข็บชายแดนให้มากที่สุด
ครับ
เหมือนกับที่เราสองคนเดินมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะมาต่อยอดตรงเนี้ย เราจะเอาอยู่
อืม
นะเราจะเอาอยู่
ครับ
แต่ว่า ถ้ายังสองจิตสองใจนะมัวแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นแบบเรื่องมากนะนะ
ครับ
ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ปัญหานี้น่าอันตรายครับ
ครับ
เพราะ จีนเองเขาพร้อมระวังตัวแล้ว คืออเมริกาเข้ามาปั่นแน่ๆงานนี้ไม่ต้องห่วงนะ
อือฮึ
รัสเซียเขา ตื่นตัวแล้วนะ อาจจะช่วยในปีดอหรืออาจจะช่วย ชาติพันธุ์ นะครับตรงนี้ต้องจับตามองว่า
ครับ
ทั้งสองฝ่ายนี้จะช่วยใคร
ครับ
แต่ที่แน่ๆเขาพยายามปั่นที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยนะเกิดพลาดพลั้ง นะครับ
ครับ
เพราะว่าการที่เรา ท่านทราบใช่ไหมครับว่า
ครับ
จากการที่เราติดตามเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์มาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
เราได้มีการขนเอาเอากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เข้ามาสู่ประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีการเรียกเก็บเงิน แปดหมื่น บาท แสนสอง สองแสน แล้วก็ทำบัตรให้เลย
ครับ
นะทำบัตรหัวหกหัวเจ็ดให้เลย
อะฮะ
คนเหล่านี้ คนเหล่านี้เนี่ยไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ข้าราชการเนี่ยนะได้ตระหนักหรือไม่ว่า ถ้าคนมีเงินพร้อมที่เข้ามาวันเดียวสองวันพร้อมที่จะทำบัตรได้เลย แปดหมื่น เจ็ดหมื่น แสนสองแสนเนี่ย
ครับ
มันน่าจะไม่ใช่ประชาชนธรรมดาที่หนีภัยสงครามใช่หรือไม่
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คือใคร
ก็ฮะ ครับ
นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่หรือ อ่ารัฐบาลนะ เราอยากจะให้เร่งดำเนินการตรงนี้
ครับ
ถ้าดำเนินการตรงนี้ได้เนี่ยรัฐบาลได้กับได้
ครับ
นะ ได้ความสงบนะในการดูแล ชาติบ้านเมืองนะ
อืม ครับ
ได้การช่วยเหลือเมื่อเราไปช่วยเหลือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะโดยถูกต้องตามกฎหมายนะ
ครับ
อะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเราก็ต้องคัดแยก
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าช่วยทั้งหมดนะ
อืม ครับก็ก็เป็นเรื่อง
นะทีนี้
ฮะเชิญครับ
คนเหล่านี้มาจากกลุ่มชาติพันธุ์ไหน
ครับ
มีกะเหรี่ยง มีขยามีไทยใหญ่มีว้ามีปะหล่องมีอะไรเยอะแยะมากมายในประเทศไทยที่เข้ามาแม้แต่พม่าเอง
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ทีนี้ถ้าเราช่วยคนของเขาฝั่งนี้การเจรจาที่เราจะให้ช่วยให้เขาช่วยเราฝั่งนู้นมันก็ง่ายขึ้นใช่หรือไม่
ครับ ครับสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าผลกระทบอย่าง
นะตรงนี้สำคัญ แต่ในขณะเดียวกัน
ฮะ
เราทอดทิ้งเขาไม่พอ
ผลกระทบที่เน้น
เรายังปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐ นะ
ครับ
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐไปขูดรีดข่มขู่อย่างกรณีที่ไปเดินสายเก็บสวย
ครับ
ในจังหวัดเชียงใหม่
อะฮะ
เดินสายข่มขู่รีดไถกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาทำงานอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
แล้วถามว่าเมื่อเราปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้เราจะไปคุยกับผู้นำเขาฝั่งนู้นซึ่งเขาเป็นคนชนชาติเดียวกันเนี่ย
ครับ
นะเขาจะคิดยังไง
ครับ นะมีมีประเด็นมีประเด็นหนึ่งนะฮะ
นะตรงนี้สำคัญครับ
เอ่อ คุณธนาวุฒิครับ
ครับ
แน่นอนฮะ ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ท่านะ แนวโน้มสูงมากอย่างที่หลายคนหรือนักวิจารณ์วิเคราะห์นะฮะ โดยเฉพาะนักวิเคราะห์ในเชิง
ครับ
เอ่อ ทางยุทธการทหารเนี่ย วิเคราะห์ชัดเจนเลยว่า อ่า พรุ่งนี้เนี่ยจะมี อ่า วันดีเดย์สำคัญก็คือกลุ่มชาติพันธุ์นั้นเนี่ยจะบุกเนปิดอว์นะฮะ
ครับ
ก็จะถึงขั้นดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียว หมายความว่า ผลกระทบนะฮะ สงครามเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งในส่วนของคนไทยเองที่อยู่ใน อ่า ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงและรวมถึงชายขอบและก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรา โดยเฉพาะ อ่า จังหวัดใกล้เคียงนะฮะ หรือจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่อย่างเช่น
ใช่
อ่า เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน เชียงรายจังหวัดตากเนี่ย ผลกระทบก็อาจจะต้องมีเรฟูจี
ครับ
หรือมีผู้อพยพมาอย่างแน่นอน ซึ่งตรงเนี้ยทางการไทยเนี่ยหรือ อ่า ทาง อ่า ทางรัฐบาลไทยนั้นเนี่ยจะต้องอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเขาเรียกฮะต้องเยียวยาต้องดูแลในฐานะมวลมนุษยชาติในเรื่องในเรื่องของหลัก
ใช่ครับ
หลักคุณธรรมต่างๆ นั่นหมายถึงว่าประเทศไทยนั้นต้องเตรียมการในการที่จะรับภาระนี้ด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับ คือมันต้องมีคณะทำงานนะฮะที่รัฐบาลแต่งตั้ง ไปประสานกับเจ้าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ครับ ครับ
เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บางส่วนบางคนบางกลุ่มนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
มีพฤติกรรมในการเก็บเงินทำบัตรอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นั่นก็คือคือเป็นเขาเรียกอะไรเปิดโอกาสยกแผ่นดินนี้ให้กับประเทศอื่น
อืม
นะโดยโดยการไปใส่สัญชาติให้เขาโดยที่เขาไม่ใช่ก็มี
ครับ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
นะเพราะเราอาศัยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
อืม
ทั้งหมดณเวลานี้ไม่ได้
ครับ
ต้องมีตัวกำกับนะตัวกำกับจากชุดการทำงานที่รัฐบาลจะแต่งตั้ง
อืม ครับ
นะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าแต่งตั้งแล้วจะเอาเข้าครม.ก็พิจารณาวันเดียวก็จบ
อืม
นะฮะเราไม่ต้องไปนัดเดือนนั้นเดือนนี้ถามว่าณเวลานี้เนี่ยหม้อข้าวเนี่ยมันเดือดแล้วนะเราจะชักไฟออกยังไงไม่ให้ข้าวไหม้
ครับ
นะไม่ใช่เอาไฟเข้าไปสุมอย่างเดียว
ครับ นะฮะ
นะตรงนี้จะคิดจะทำก็ต้องให้มันเร็วขึ้น
ครับ ครับเข้าใจว่าทาง
นะครับ ไม่งั้นจะ อันตราย
ทางคณะทำงานของท่านนายกเศรษฐานะฮะ ก็ดูรายการของเราอยู่นะครับ ก็คงจะโดยตรงนะฮะ
ครับ
ถึงรัฐบาลโดยตรง โดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์ทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน
ครับ
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสะท้อนปัญหาไปถึงรัฐบาล เพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากแนวทางที่แก้ไขในปัจจุบันนั้น ก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องคนไทยออกมาได้ในช่วงนี้แม้แต่คนเดียวนะฮะ เท่าที่ผมทราบรายงานมา
ใช่ใช่
ก็คล้ายๆกับช่วยมาจากจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง แต่ยังไม่มาส่งที่ท่าขี้เหล็กนะฮะ
ครับ
ซึ่งทางการไทยนั้น
ครับ
ก็เอาเครื่องบินไปรับ เอาเครื่องบินไปแล้วครับ เอาไปขอความช่วยเหลือแล้วครับ แต่มันยังไม่มีคนเข้ามากลับมาเลย อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใย
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่าชะตากรรมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
วันนี้ก็เห็น
ครับ
พี่น้อง
ก็จริงๆเดี๋ยวผมผมทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะฮะ
เชิญครับ
จริงๆจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยนะเริ่มเดินถูกทางแล้วเรื่องของชาติพันธุ์
ครับ
เรื่องของปัญหาชายขอบ
ครับ
เรื่องของคนไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่พม่านะ
ครับ
แต่มาสะดุดหยุดลงหรือว่ามัวตั้งคณะหรือทำอะไรผมไม่ทราบนะ
ครับ
แต่ว่าเริ่มเดินถูกทาง
ครับ
ตรงนี้เราก็ต้องให้เครดิตรัฐบาลเหมือนกันเพียงแต่ว่าอยากจะให้เดินงานเร็วกว่านี้
อืม
นะครับเอาทุกภาคส่วนที่ทำงานได้จริงๆเนี่ยเข้ามาร่วมนะไม่ใช่เอาพวกนะอย่าเอาพวกเอาคนทำงานนะครับถ้าเอาคนทำงานเข้ามาร่วมหลายๆฝ่ายที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหานี้ไทยเอาอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้าปล่อยอย่างนี้เนี่ยมันเกิดหนักขึ้นมาจริงๆแล้วมันจะมีสองประเด็นอย่างที่ว่าหนึ่งการปลุกปั่นยุยงสองคนที่หลบหนีภัยสงครามจะทะลักมากกว่าเก่าแล้วจะเอาจะรับไม่ไหวครับ
ครับ ครับ นะฮะ ก็ ก็ขอบคุณมากครับที่ เอ่อ เพิ่มเติมข้อมูลมานะครับ เข้าใจว่าจะเป็น
ครับผม
ข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ท่านมีสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมติดตามเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนที่ทุ่มเท และก็จริงจังในการแก้ไขปัญหานะฮะ แล้วก็มีความทุ่มเท
ครับ
อย่าง อย่างเต็มที่อย่างสุดกำลังนะครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตชมเชยท่านนายกเศรษฐานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะทีมงานของท่านก็ติดตามการทำงานทุกมิตินะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
สื่อของเราเองแล้วก็ทุกๆสื่อที่ให้ข้อสังเกตนะฮะให้ข้อกังวล หรือแม้กระทั่งคำเสนอแนะต่างๆ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างสูงนะฮะแน่นอนครับเราณช่วงนี้ก็ต้องขอ ส่งสะท้อนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในขณะเดียวกันก็ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนนั้นปลอดภัยนะฮะจากการ
ครับ ครับ
เขาเรียกไปตกระกำลำบาก หรืออาจจะไปเจอเห็นบอกว่าตอนนี้ไม่มีข้าวจะทานกันนะฮะอยู่อย่างค่อนข้างลำบากบางคนนั้นเครียดถึงขั้นนอนไม่ได้กินไม่หลับนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะบางคนนั้นพร้อมที่จะฆ่าตัวตายเลยก็มีนะครับเห็นบอกว่ามีการไลฟ์สดด้วยนะฮะมีการไลฟ์สดร้องไห้ร้องห่มนะขอความช่วยเหลือกับทางรัฐบาลไทยนะครับเรื่องนี้ก็ขอเอ่อเน้นย้ำนะฮะไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับใครที่มีลูกหลานนะใครที่ไปผจญอยู่กับปัญหาตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวเองจะไม่รู้เด็ดขาดนะครับวันนี้ขอบคุณคุณ
ใช่ฮะใช่ ครับ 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 ใช่
ธนาวุฒิอย่างสูงนะครับที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์และก็บอกเล่าเก้าสิบกันณชั่วโมงนี้นะฮะขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับคุณธนาวุฒิสุขยิ่งนะครับประธานมูลนิธิสะเก็ดข่าวนะครับขอบคุณมากครับ